แมวเหมียวแมวเหมียว <laughs> แมวเหมียวทั้งหลาย แมวเหมียวทั้งหลายออกมารับหลวงปู่กันแล้วน้องๆแมวผู้น่ารัก อ่ารายงานตัวรายงานตัวอันนี้รายงานตัว นี่ลายหางม้วน ลายหางม้วน บุญบุญสม บุญสมลายหางม้วนอ่ะน้องเล็กมาก่อนเลยน้องเล็กมา มีเท้าใหญ่เท้าเล็กเท้า น้องเล็ก กับบุญชอบ บุญทวีโชคบุญทวีชัยบุญทวีทรัพย์ <laughs> เมื่อกี้เดี๋ยวดูก่อนตรงนี้นี่ดำอันนี้อันนี้อันนี้ <laughs> อันนี้เทาเทาใหญ่น้องเทาใหญ่ เทาใหญ่ มาทางนี้เทาเล็กตรงนี้เทาเล็กกำลังมาเอาเทาเล็ก เทาเล็กเทาใหญ่ อันนี้ทองอ่อน ต้องชื่อทองอ่อนเนาะอ่อน แล้วทองอ่อน บุญทวีโชค เดี๋ยวตามไปดูอีกทางนี้อีก นี่น้องดำเล็ก ดำเล็กน้อง เดี๋ยวก่อนนี่ดำเล็ก <laughs> จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวนี้มาอ่านี่มาอีกเหมียวแล้ว น้อง นั้นทองอ่อน อันนี้ทองทองทองอะไร ทองส้ม <laughs> ทองส้มทองส้มทองอ่อนเทาเล็กเทาใหญ่ อันนี้ทอง ทองเข้มเมื่อกี้ทองอ่อนนี่ทองเข้ม ทองเข้ม ที่ทองเข้มอะไรนะ ทองเข้มทองเข้ม <laughs> จำไม่ได้ อ่าน้องทรัพย์ทวี อันนั้นทอง <laughs> เดี๋ยวค่อยจำทีหลังนะ <laughs> เมียเยอะ เมียเยอะเล่นไป พูดไปทำคลิปไปก็สนุกกันไปครับ <laughs> สนุกสุขใจเล่นกันไปครับ น้องๆเหมียวน้องทรัพย์ทวีทรัพย์ทวีมองดูนกเหรออ่าไม่ใช่นกมองข้างบนต้นไม้นะมองอะไรกระรอก กระรอกอยู่บนต้นไม้อย่าไปกวนกันนะลูกนะห้ามกวนนะครับ เขามาอาศัยอยู่กับเรา อาศัยอยู่อาศัยอยู่ด้วยเราอาศัยกินอาศัยนอนอยู่วัดเป็นเด็กวัดด้วยกันครับลูกนะห้ามกวนนะครับ ทรัพย์ทวีมองใหญ่เลย มองกันทำไม เจ้ามองกันทำไม ไม่ต้องทำนะห้ามทำนะลูก ห้ามกวนห้ามกวนเลยห้ามกวนเลยครับ <laughs> ห้ามกวน น้องๆเหมียวก็อยู่ด้วยกันอย่างดีครับความรักด้วยความสามัคคี อยู่ด้านในนู้นก็มีครับด้านในนู้นก็มี โอ้ไก่ขันและไก่ขันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแล้ว เดี๋ยวพาไปดูไก่ก่อน ไก่ตัวนี้เยอะแยะเลย ไก่ออกมากินแมลงครับ หน้าฝนนี่แมลงเยอะ แมลงแมงเม่าบินออกมา แมลงแมงเม่าบินออกมาก็ ร่วงหล่นออกมา ก็เป็นอาหารของน้องไก่เนาะ ซึ่ง ธรรมชาติเขาจะจะจะจัดสรรให้เป็นเช่นนั้นเนาะ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นรังแกชีวิตใครเนาะก็ถือว่าเป็นธรรมชาติสร้างสรรค์มาให้เป็นเช่นนี้ น้องไก่ก็ ต้องกินแมลงน้องเหมียวก็กินแมลงแต่เหมียววัดเหมียววัดไม่กินแมลงครับเหมียววัดก็เหมียวเหมียววัดก็จะไม่ ไม่กินกบไม่กินตุ๊กแกไม่กิน อ่าจิ้งจก แม้แต่หนูหนูนาเขาก็ยังไม่ไปกินเลยครับ เหมียววัดเนาะ คิดว่าเขาคงจะเข้ามาอยู่วัด มาร่วมสร้างบุญสร้างบุญสร้างบารมี เพื่อจะให้ชาตินี้เกิดเป็นสัตว์ในชาติสุดท้ายนะ ถ้าเขาทำความดี ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่ทำร้ายชีวิตใครเขาก็ จะมีบุญบารมีจะได้เกิด ในชาติหน้าจะได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือเป็นนางฟ้าอันนั้นขึ้นอยู่กับที่บุญผลบุญผลกรรมของแต่ละแต่ละ ชีวิตเนาะ ส่วนน้องน้องไก่ที่อยู่ที่บ้านนี่ก็ อยู่เพื่อชีวิตแหละพออยู่ที่นี่แล้วปลอดภัยไม่มีใครมาทำร้ายนะทำลายอะไรเนาะ ที่เขาต้องกินแมลงเพราะเป็นธรรมชาติสร้างสรรค์มาให้เขาต้องเป็นเช่นนั้นเนาะ ต้องกินเช่นนั้นก็ ขอนำภาพเหล่านี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันว่าเราเกิดมาอยู่บนโลกนี้เพียงชั่วคราว นะเพียงชั่วคราวเท่านั้น โลกนี้ไม่ใช่เป็นของใครคนใดคนหนึ่งนะเป็น เป็นสถานที่ที่ สร้างอยู่ร่วมกัน ใครทำความดีสร้างความดี ก็อยู่ร่วมกันยังมีความสุข อยู่กันดูร่วมกันได้อย่างด้วยความรักด้วยความสามัคคีครับ ก็อยู่ชั่วคราวเท่านั้นเนาะชีวิตเราอยู่อยู่ในโลกนี้เป็นชั่วคราว สักวันหนึ่งเราก็ต้องลาลับจากโลกนี้ไป ดังนั้นช่วงชีวิตที่เราอยู่ ยังมีลมหายใจอยู่นี้ ควรหมั่นสร้างคุณงามความดีดูแลทรัพย์ ที่เราหามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียรด้วยความสะอาดด้วยความบริสุทธิ์เลี้ยงดูบิดามารดาบุตรภรรยาสามีคนใกล้ชิด และส่วนหนึ่งก็บริจาคเป็นทานแก่ผู้อื่น บริจาคเป็นทานแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ตามกำลังอันสมควร ว่าทรัพย์สินเงินทอง เรารู้จักใช้รู้จักเก็บรู้จักแบ่งปันรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ก็มีประโยชน์ ในช่วงที่เรายังมีชีวิตอยู่แต่ถ้าเรา มีชีวิตอยู่เราไม่ได้สร้างอะไรไว้เลยนะชาติต่อไปหรือว่าในอนาคตที่เราลาลับจากโลกนี้ไปแล้ว ชีวิตเรานั้นก็จะ ไม่มีบุญอะไรที่จะช่วยส่งเสริมหนุนนำให้เราได้มีความสุขได้นะ ดังนั้น ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่นี้เราควรสร้างคุณงามความดีไว้สร้างสิ่งที่ดีเนาะ เพื่อจะได้ เป็นบุญกุศลหนุนนำให้เราได้ มีความสุข ทั้งในชาตินี้ในชาติหน้าหรือแม้แต่ในสัมปรายภพครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขสมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาทั่วกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ